ถ้าในชีวิตจริงนะคัดปุ๊บนะผู้หญิงมาแบบมายั่วผมนะผมไม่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 ยุ่งเลยมันต้องแยกแยะงานก็คืองานแต่เคยชวนเหมือนกันแต่แกก็อยากไปแหละแต่นี่พูดไม่ได้
เดี๋ยวจะให้แม่ดูสองแสนวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
คุณเอ็มยอนมาแฟนฉันหนึ่งคืน
เออ
ไอ้เรื่องเชียงรายเนี่ยมันเป็นมุกหรือว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเรื่องซื้อบ้านนี่จริงไหม
เฮ้ยนี่ไม่รู้แหละแกถามมากๆแม่ฉันดูว่าแม่ฉันทะเลาะกับพ่อฉันนะ
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ ทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเอ็มที่ช่องเอ็มบุษราคัมนะคะในรายการอีหยังแวนะคะ รายการอีหยังแวนะคะ เป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์นะคะ ที่มาคุยกับแขกรับเชิญต่างๆนะคะ ตามช่วงโอกาสรวมไปถึงตามติดชีวิตเอ็มแล้วก็ครอบครัวของเอ็มนั่นเองนะคะ แต่วันนี้แปลกตามากเห็นเอ็มกำลังรูดม่านอยู่ใช่ไหมใช่ค่ะเราอยู่กันที่โรงแรมชื่อว่า Banana Stay Hotel นะคะ อยู่แถวบางกรวยหลัง Lotus Plus Mall เลยนะคะ สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้เลยทำไมถึงเลือกที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆก่อนนะคะว่าเพราะอะไร ด้วยความที่แขกรับเชิญของเอ็มในวันนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ถูกตั้งสมญานามละกันว่าเขาเป็นคนที่คือชอบแตะอ่าง แล้วก็เป็นคนที่บ้ากามนะคะ เขาจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะคนนั้นคือแจ็คแฟนฉันนั่นเองค่ะ และเป็นคนที่ขอตัวขอคิวยากมากเลยนะคะ เพราะว่าแจ็คอะกว่าจะให้เขามาได้ ต้องบอกว่านัดที่ไหนแล้วมีใครมาบ้าง พอบอกว่าไม่มีเด็กมาแม่งก็ไม่ยอมมาอีก เออเรื่องเยอะใช่ไหมเออ อ่ะทุกคนตอนนี้กับแขกรับเชิญของเอ็มแล้วนะคะ ซึ่งขอคิวยากมากจนต้อง วันนี้ก็ได้แจ็คมาเป็นแขกรับเชิญ
ครับผมพี่เอ็ม
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าขอคิวแจ็คยากมากค่ะ เพราะว่าแจ็คเป็นคนที่ไม่สนสี่สนแปดอะไร ถ้าสมมติว่าไม่มีเด็กเอ็นหรือว่าพริตตี้มันก็จะไม่ยอมมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนแรกผมเห็นรายการคุณไงก็แบบเป็นแบบอารมณ์เหมือนคุยหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกแบบไม่มีแรงกระตุ้นนะไม่มีแรงกระตุ้น
อืม มันจะตรงกับเราอะวะเอ อ
พี่เอ็มก็เลยพามาบ้านลูกเลยวันนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Banana State นะคะ เป็นโรงแรมเขามีห้องหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นห้องที่เป็นแบบเหมือนสนามมวย
พี่พี่แจ็คจริงนะเนี่ยถ้าแบบเอาจริงนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่สวยเลย
เอ้ย เนี่ยพอเทปนี้ปุ๊บใช่ป่ะแทนที่ฉันจะได้ไปเองฉันคือไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าแจ็คไม่คิดจริงแน่
อาจารย์นั่นคือ แซวเล่นครับพี่แซวเล่นก็พี่เอ็มได้ชวนแบบว่าเฮ้ยแจ็คกูอยากรู้เรื่องราวของคุณอะไรเงี้ยมานั่งคุยหน่อย
แต่พี่ไม่ใช่คนหยาบคายขนาดนั้นพี่ไม่ค่อยคุย
ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรพี่เข้าใจแหละด้วยความที่แบบว่าสันดานแล้วกันเนอะเป็นคนแบบนี้
สัปดาห์แล้ว เอออย่าลืมเข้ารางวัลสิคะ
เร็วๆเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่
เป็นคนแบบที่จัดจ้านตั้งแต่เด็กๆไงพี่
เล่นน้ำเต้าปูปลาตั้งแต่เด็กๆ
ตังค์มันเอ้ยเอามาก่อนห้าบาทแล้วก็เอาไปลงไอ้ตอนนั้นมั่นใจว่าไก่ไก่สามดอกแน่แทงไก่ไปไงไก่ห้าบาทไงสัตว์ออกเสือ <laughs> เละเลย
แล้วก็เลยได้มาเล่นเป็นแจ็คแฟนฉันเพราะว่าตรงกับ character ของตัวแกด้วยปะ
น่าจะด้วยนะพี่เพราะตอนแรกพุ่มกับก็ดันแบบดันสุดฤทธิ์อะเหมือนเด็กเส้นเลยอะ
แล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับสำหรับแจ็คป่ะเพราะว่าการเล่นหนังหรือละครมันเหมือนกับว่าเราสวมบทบาทอีกบทบาทหนึ่งแกได้เปลี่ยนตัวเองป่ะ
คือผมไม่เปลี่ยนเลยผมเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นแต่แค่ว่ามีความตั้งใจมากขึ้นในที่นี้คือสมมติแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นเด็กที่ครูง้อก็จะแบบว่าเด็กๆถ้าใครเล่นดีจะได้คะแนนนะโอ้โหสัตว์กูตั้งใจเล่นแบบเพราะตอนนั้นมันเป็นฟิล์มนะเว้ยฟิล์มคือแบบถ่ายได้สี่นาทีม้วนละ แปดพัน อ่ะถ้ามึง take เยอะอ่ะมึงก็เสียเงินมากเท่านั้นอ่ะผมก็ต้องตั้งใจเล่นดิปรากฏครูง้อบอกแจ็คเล่นดีมากวันนี้เอาไปสิบคะแนนแจ็คดีแจ็คแบบไม่ดื้อ
ใช่ เฮ้ยทำไมแกกลายเป็นเด็กน่ารักจากเด็กที่แบบเป็นเด็กอะ
คือเหมือนกับตอนนั้นน่ะผมมาเป็น way แบบว่าพอ character มันสร้างไอในบทมันต้องเป็นใจแอนเราก็เริ่มชอบใจแอนในโดเรมอนน่ะเป็น
อืม
character เราอ๋อกูต้องหยาบเนาะเพราะว่าคนถึงจะจ้างกูแต่พอ cut ปุ๊บแบบไม่ไม่อะไร
จริงเหรอเฮ้ยแต่พี่เคยได้ข่าวมาแรงมากจริงๆแล้วแจ็คเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทไม่เคารพผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
ตอนตอนนั้นน่ะไม่จริงแต่จะเป็น way แบบว่าตอนนั้นที่ดังๆอ่ะจะมีเป็นเด็กที่แบบมั่นหน้าในตัวเองเรื่องแบบผู้หญิงต้องชอบกูเพราะว่าขาดความอบอุ่นอบอุ่นลูกคนเดียวขาดความอุ่นในที่นี้คือืแบบอยากมีแฟนอะอะไรประมาณนี้คือถ้าภาษาบ้านก็คือเงี้ยน
อ ม อืม อันนี้คือต้องกำเนิดหลายๆคำเลยนะที่คนชอบว่าแกบ้ากามหื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องปกติอะไอ้เหี้ยกูดังผู้หญิงก็ต้องเข้าหากูอะไรอย่างเงี้ย
พอผู้หญิงไม่เข้าหาเราอะ
หน่อย
มีอยากเอาชนะป่ะแบบกูต้องได้กูต้องได้
ไม่เว้ยจะเป็นเวแบบว่าเช่นแบบไปเที่ยวผับตอนอายุแบบสิบแปดอะแต่เข้าเข้าผับไม่ได้นะ
อืม เอออ่ะแล้ว
อยู่หน้าร้านรอให้พี่ๆพุ่มกับเขาอยู่ข้างใน
อืม
พอออกมาปุ๊บก็วิสวยจังเลยอะอยากจีบแบบเนี้ยแต่
พูดให้เขาได้ยินเหรอ
ในใจแต่ไอ้นั่นมาไอ้อ้วนดำมานี่ถ่ายรูปหน่อยพี่ชอบหนูมากคำว่าพี่ชอบหนูมากเนี่ยคิดไปอีกแบบแล้วไม่ได้มองว่ามึงชอบผลงานกูแล้วเริ่มโตขึ้นมันก็คิดอะไรได้ว่าแบบไอ้เหี้ยมึงสำเนียกหน้าตัวเองด้วยว่าหน้ามึงไม่ได้แบบหล่อขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนตัวเองแบบไม่เน้นผู้หญิงละยิ่งมาผิดหวังกับความรักที่ผ่านมาก็ไม่ไม่เน้นไม่แบบอะไรมันจะเข้ามาก็เข้ามาเองอะไรเงี้ยครับ
อืม แกคิดว่าแกเป็นคนที่อาภัพเรื่องความรักปะ
น่าจะมีส่วนด้วยนะพี่เอ็มเพราะว่าผมก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ
อืม
ที่แบบว่าใครมาเป็นแฟนเราหรืออะไรเงี้ยผมมองว่าถ้าผมมีแฟนที่แบบเขาเข้าใจเราอะแล้วเขาแยกแยะได้เนี่ยแล้วไม่ทำให้เราปวดหัวเนี่ยแม่งหายากมากนะ
มันต้องแยกแยะมากเลยนะเพราะว่า character ของแกมันชัดมากว่าแกเป็นผู้ชายที่แบบถึงเนื้อถึงตัว
กูไม่กล้าเบรกเอาจริง ก็มันเป็น character เราไงแต่แต่ก็ไม่ผิดที่ผู้หญิงเขาจะคิดเพราะว่าผู้หญิงบางคนเขาอาจจะมองว่าแบบดูดิเธอไปทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะไปยุ่งกับพริตตี้ทำไมไปยุ่งอ๋อแล้วมึงเลี้ยงกูไหมกูจะได้ไม่ต้องทำคือคืออันนี้มันเป็นโอเคเห็นแก่ตัวแหละแต่ประเด็นคือเขาต้องเข้าใจงานก่อนแต่ถามว่ามีสิทธิ์ที่ผู้หญิงเขาจะคิดหึงไหมอ่ะมีสิทธิ์เอาไอ้เหี้ยก็มึงไปทำงานอย่างนั้นนะกูก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเป็นห่วงมึงสิอะไรเงี้ยแต่แต่เบื้องต้นอ่ะเราก็เราก็จะไม่ขึ้นกับทุกคนหรอก
เออ เออเข้าใจเข้าใจ อารมณ์เหรอ
ไม่หนักอ่ะหมายถึงว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้าแขกบางคนมันแบบเราไปเจอแล้วแบบหรือพี่พี่พริตตี้บางคนที่แบบโอ้โห แม่
มันทนไม่ได้จริงๆ
ไม่ไหว
เข้าห้องนำเลยค่ะ
อะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับข้าวเสร็จแล้วกินกินข้าวได้กินพ่อก่อนได้ปะ
แล้วตั้งแต่มีแฟนมามีใครเข้าใจในความเป็นเป็นแจ็คบ้างไหมกับการทำงาน
หลังๆมีนะหลังๆที่ผ่านมาคนคนปัจจุบันก็เข้าใจแยกแยะได้แล้วก็แบบเน้นทำไปเลยทำไปเลยทำงานไปเลย
คนปัจจุบันมีครบอยู่เหรออ๋อ
ที่ผ่านมาที่เลิก ก็เขาเข้าใจเราเลยเขาบอกว่าเล่นไปเลยมันเป็นงานเธอมันเป็นอะไรเงี้ยแต่เขาเขาเลือกที่จะไม่ดูไง
ไม่รับรู้ไม่เห็นดีกว่า
ใช่
บางทีพ่อพี่อย่างเงี้ยคนมาอำเยอะๆอ่ะเอ้ยมีเมียน้อยมีโดมีเด็กอ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่ไม่รู้
นี่
คือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องจริงแต่เวลากลับบ้านมามันก็จะมีบ้าง
อย่างพี่หม่ำเนี่ยไม่เคยนอกใจแม่มดเลย
เฮ้ย
อันนี้ผมกล้าการันตีเลยเพราะว่าแม่มดจับไม่ได้แน่
<laughs> มีแล้ว
ตอนนี้น้ำหม่ำทำแต่งานเนาะแต่เคยชวนเหมือนกันแต่แกก็อยากไปแหละแต่นี่พูดไม่ได้
เดี๋ยวจะให้แม่ดู
กูงานเข้าแล้วไม่แต่พี่หม่ำแกเคยสอนผมอันนึงนะบอกว่า
อืม
มึงมีครอบครัวแล้วมึงต้องหยุดมึงมีแฟนมีอะไรแล้วมึงไปเที่ยวไงมันไม่โอเคมึงก็ดูหนังโป๊เอาเขาก็สอนผมนี้
<laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ใช่แต่น้ำหม่ำแกชอบสไตล์ฝรั่ง
เออ อ๋อแล้วนี่ไง
ผมมีหลักฐานส่งให้อยู่ตะสักอะ ไม่คุยงานนะในไลน์อะแซวเล่นนะน้ำหม่ำแซวเล่นครับอืม
เราจะต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยปลื้มเป็นดาราในดวงใจที่เราคิดว่าเราจะทำหน้าที่การเป็นดาราของเราให้เหมือนกับเขาอะมีปะ
ชอบพี่แจ๊สชวนชื่นอะ
แล้วพี่แจ๊คชอบเราไหม
<laughs> มันเหมือนเราตอนแบบเด็กๆอ่ะแล้วเราเสือกเสือกเคยร่วมงานกับเขาตอนหนังเรื่องเด็กเดนอ่ะแล้วเราก็มานั่งทบทวนตัวเองว่าตอนนั้นเราดังใช่ป่ะแล้วค่าตัวเขาอ่ะแม่งไม่กี่พันกี่ร้อยอ่ะ
อืม อืม
แล้วปัจจุบันพี่แจ๊สแม่งทำให้เห็นว่าเฮียคำว่าของจริงอ่ะแล้วมนุษย์คนเราแม่งไม่มีเฮียอะไรแน่นอนอ่ะแม่งเปลี่ยนแบบไอ้สัตว์ตอนนี้แบบอะไรเกิดขึ้นได้อ่ะความมุ่งมานะของแก
เออ
การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การแบบเล่นมุกศึกษามุก
ไปมาห้าทุ่มมันจะไลฟ์แล้วไง ได้ไหมน่ะไม่นี่ ไปเก็บผ้าเลย
ตลกสายอำเนี่ยพ่อพี่เลยผมให้อันดับหนึ่งเลยถ้าน้ำหม่ำอำเนี่ยเข้าโอ้โหเป็นเรื่องเลย
เคยมีความลับที่ไปบอกพ่อพี่แล้วโดนอำจนถึงทุกวันนี้บ้างปะ
ก็คุ้มพระรามไปเล่าอ่ะ
เออคุมพระรามคืออะไรคะ
ก็อยู่ใกล้บ้านผมกับป่าโน้นไงเรทพันแปดพันห้าไงไม่แพงไงใช่เขาก็เลยอำไอ้โจ๊กตัดโจ๊กไงว่าไงแจ็คคุ้มพระรามแล้วก็อำอำป่าโน้นอีก
แล้วก็ไปเจอกัน
นกคุณพระรามพูดถูก
ถ้าในชีวิตจริงนะคัดปุ๊บนะผู้หญิงมาแบบมายั่วผมนะผมไม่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 ยุ่งเลยมันต้องแยกแยะงานก็คืองาน
ใช่ก็เราก็ค่อยแค่ปิดห้องเท่านั้นเองตอนนั้นคนมันเยอะไงแต่ถ้าปิดประตูอีกเรื่องหนึ่งฮะ
ใช่ใช่ใช่พี่
เฮ้ยมีสมาธิก่อน
ฮะ อยากให้กล้องแพนมากเลย
พอเราเข้ามาอยู่วงการนานๆมีความรู้สึกว่าอิ่มตัวบ้างปะ
มีเบื่อแบบว่าบางช่วงที่แบบเราแบบนอยๆแบบกลับไปแล้วแบบเราไม่ฮาอย่างเงี้ยครับจะมีน้อยใจตัวเองแบบเชี่ยเอ้ยทำไมกู
ทำไมคนไม่ขำกูวะ
เออวันนี้แบบ drop ไว้สัตว์ก็จะมีคำที่พี่นุ้ยเชิญยิ้มสอนว่ารายการที่มึงไปออกสิบรายการอ่ะมึงอย่าคิดว่ามึงฮาหมดนะมึงต้องคิดว่าแม่งต้องมีสักอันหนึ่งที่แม่งได้อะชีวิตมึงถึงจะไม่เครียดแต่ถ้ามึงคาดหวังหมดห้า ห้ารายการที่มึงไปออกอ่ะแล้วมึงคิดว่ามึงฮาแบบมึง
อืม
top form มากอ่ะมึงจะกดดันตัวเอง ไม่ไหวแล้วร้อนก็ร้อนสตาร์ทรถไม่ได้อีก โอ้ย
ตายนะแจ็คตายนะแจ็ค
แต่จริงๆแล้วแกเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะ
ยังไงอะ
พี่เคยคิดว่าแบบอ่านข่าวมาก็คิดว่าเฮ้ยแกน่าจะเป็นคนที่ไม่มีมารยาทหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่
แต่พอพี่ไปเจอแกครั้งแรกพี่แบบเฮ้ยแกเป็นคนที่แบบน่ารักนอบน้อมแบบพี่เอ็มเออครับครับครับพี่ก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพราะว่าพ่อพี่หรือเปล่าแกก็เลยเกรงใจพี่ไปด้วย
ผมมาชอบคำว่าอยู่ให้เป็นนะที่จริงมันไม่แปลกนะคืออย่างเช่นว่าน้ำหม่ำให้โอกาสคนนะ
อืม อืม
พี่คือลูกน้ำหม่ำไม่ผิดที่เราจะจะจะทำตัวดีกับคนรอบข้างที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่ไม่ใช่ว่าเพราะผลประโยชน์มันไม่ใช่ว่าแบบมาเสแสร้งหรือมาอะไรเงี้ยเหมือนสมมุติว่าถ้าถ้าพี่ไม่ใช่คนดีอ่ะผมเชื่อว่าคนรอบข้างก็ไม่อยู่กับพี่แต่ผมมองแค่ว่าหนึ่งพี่คุยกับผมดีพี่มองผมเป็นไอ้แจ็คผมก็เลยรู้สึกแบบเฮียกูมาบ้านพี่หม่ำอ่ะนอกจากมาขอข้าวแดกฟรีเนี่ย
<laughs>
ผมก็ชื่นชอบแบบเชื่อเขาต้อนรับดีว่ะเพราะว่าตอนแรกมันจะมีกระแสช่วงหนึ่งที่แบบพ่อพี่อ่ะชอบทำกับข้าวแล้ว
มันไม่ใช่กระแสเว้ยมันคือเรื่องจริง
ใช่มันคือเรื่องจริงแล้วแล้วตอนนั้นเราไปเห็นไงโอ้โหเฮียดูแลแบบข้าวอันดับแรกเลยมึงไม่อดแน่มึงไปครอบครัวนะ
อืม และที่สำคัญนะคะทุกครั้งที่แจ็คไปมันห่อกลับบ้านด้วย
ครับ <laughs> ข้างบ้านพี่ตอนแรกที่มันยังไม่ทำอะควันมันเยอะมากเลยเขาเขาเขาผิงไฟไกลอะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่มันมันร้อนบางทีเขาก็อบนู่นนี่นั่นแต่อย่าไปดมนะมันมันเป็นสารพิษไงไม่ดีเออไม่เห็นเหรอพวกแบบเออลูกน้องพ่อพี่ออกมาปุ๊บเนี่ยตาตายนี่นะตาลอยตาหวาน
อ๋อ ตาแดง อ๋อเพราะว่าไปไปไปพัดช่วยพัดแล้วควันมันเข้า
เอ อพอเสร็จปุ๊บมันเหนื่อยแล้วก็อยากกินของวงของหวานอีกพ่อพี่ก็จัดแจงเอาของหวานมาให้อีก
ก็เห็นนะสายสิญจน์เนี่ยเห็นตอนแรกนึกว่าน้ำหม่ำดุไอ้ตาแดงนึกว่าร้องไห้อะ
เออ ไม่ใช่นั่นแหละเขาทำกิจการของเขา <laughs> มาเป็นไล่เลย
ไล่เลย
สรุปพอออกไปปุ๊บแม่งตำรวจมาลง <laughs> เออ
ไม่มีไม่มีแซวเล่นอามอามอาม
ทีนี้เรามาพูดถึงมุม soft ๆของแจ็คมั่งดีกว่าแจ็คบอกว่าแจ็ครู้สึกอบอุ่นเวลามาบ้านพี่เพราะว่าแม่พี่รักมากพี่อยากจะคุยถึงเรื่องแม่แม่ของแจ็ค
ได้ครับ ครับ อืม ได้ครับได้ครับ
แจ็คสนิทกับแม่ไหม
ก็สนิทกับคุณแม่ไหมสนิทมากๆแล้วก็แม่เนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่ทำให้ผมเนี่ยอยู่ในวงการนี้ได้ผมเคยบอกกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีแม่ผมอาจจะรับงานน้อยลงเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ผมขยันเนี่ยหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมประคองชีวิตอยู่เพราะผมหาคนเดียวเนาะครอบครัวผมไม่ได้รวยมาก่อนนะ
อืม อืม
ผมคือตัวเดียวเลยอะตัวเดียวที่แบบบู๊เดี่ยวลุยทุกอย่างอะเพื่อทำไงก็ได้ให้โกยเงินเข้ามาในบ้านเพื่อเลี้ยงดูทุกคนด้วยความที่แม่เนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีเวลาผมเครียดอ่ะผมจะแกล้งให้แม่ให้กุมารเข้าแม่
อืม ทำไมอ่ะ
แม่ผมมีกุมารไง แล้วผมจะอารมณ์ดีทันทีเลยวันไหนใครเครียดเนี่ยวิดีโอคอลมาเนี่ยแล้วแม่ผมกุมารเข้าเนี่ยโอ้โหแล้วตัวใหญ่แล้วเสียงเล็ก
อ๋อ จริงเหรอ
แต่ตอนจบอะกุมารจะชอบบอกให้เงินแม่มั้งผมก็เลยงงไงเฮียกุมารหรือแม่กูไง ไอ้อันท้ายอะ
<laughs> แล้วเคยมีมาที่สิ่งที่แกเคยทำให้แม่รู้สึกเสียใจที่สุดหรือแกรู้สึกเสียใจที่แบบว่าไม่น่าทำสิ่งนี้
เรื่อง ดุดุดุแบบว่าเช่นแบบว่า
ดุเพราะหวังดีหรือเปล่าใช่ไหม
ด่าเลยอะด่าในที่นี้คือแบบเฮ้ยฟังดิวะอย่างนี้มันไม่ดีคือในที่ด่าไม่ได้หยาบแบบบอกเพราะว่าคือต้องยอมรับก่อนว่าเด็กยุคเนี้ยผู้ใหญ่อะต้องเปิดรับถ้าผู้ใหญ่มีประสบการณ์แล้วเจอมาก่อนเด็กเนี่ยเด็กรับฟังผู้ใหญ่นะแต่เด็กเนี่ยบางทีมันเจอโลกอะไรมากว้างกว่าเงี้ยในสิ่งที่ผู้ใหญ่แม่งไม่เคยเจอเงี้ย
อืม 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 เออเออเข้าใจ
แม่งต้องฟังหน่อย
คนละยุคสมัย
เออต้องฟังหน่อยว่าเฮ้ยมันอย่างนี้นะการเล่นโซเชียลอ่ะอย่าไปแชร์อะไรมั่วซั่วเราก็จะมีดุอย่างเงี้ยเป็นการดุที่แบบแยกแยะหน่อยแยกแยะหน่อยแบบแบบ
เออ เหมือนแกไปสอนแม่แล้วแม่ก็น้อยใจไง
ใช่อย่างบางอันเราก็รับฟังแม่อย่างเช่นแบบกูบอกมึงแล้วมึงอย่าไปยุ่งกับคนนี้เห็นไหมมึงเสียงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอะไร
แต่ไม่ใช่พ่อพี่ค่ะที่ไม่ให้ยุ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
มึงพูดไม่ไม่คิด ไข่นึ่งฮ่องเต้แต่
นี่
ราคาห้องเช่า
นี่ราคาห้องเช่า
แล้วแม่เคยสอนเรื่องผู้หญิงบ้างปะ
ก็ก็ดูดูแบบว่าเอาที่มันรักเราที่มันรับเราได้อะไรเงี้ย
ก็ประมาณนี้เลย อืม
ผมจะมีแบบความเป็นสกปรกเยอะในร่างกายอะ
พูดจริงใช่ปะ
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่น่าหรอพี่ก็คันๆแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าไปดูข้างบนข้างบนเขาสวยขนาดไหน ไป วันนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษมากเลยนะคะเพราะว่าพาผู้ชายมาโรงแรมผัวพี่นี่ยังไม่รู้เลยนะ
อนุญาตนะเนี่ย
รู้ว่ามาถ่ายงานนะแต่ถ้ารู้ว่ามากับแจ็คนี่จะเป็นไง
โอ้โห
อุ้ยสวยว่าโอ้โห
เออ
ย เฮ้ยยัง
อ๋อ กลัวกลัวจริง
กลัวดิ
กลัวจริงไอ้เหี้ยกลัวจริง
คือพี่เคยมาพักที่นี่เพราะว่าตอนนั้นน่ะบ้านพี่น้ำท่วมใช่ปะพี่ก็เลยได้แบบเออมานอนที่นี่กันทั้งบ้านเลยแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีหลายห้องหลายรูปแบบห้องแบบสปาก็มีแกควรจะมาถ่ายรายการที่นี่
เออ อืม จัดให้แฟนฉันหนึ่งคืนเอาไหมล่ะคุณกล้าไหมแฟนฉันหนึ่งคืนกับผม
รอดูคลิปนี้ feedback เป็นไง
ว่า แต่แฟนพี่ให้อนุญาตเปล่าเพราะว่าพี่หม่ำผมไม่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 แคร์อยู่แล้ว
มันพูดแล้วนะว่ามันไม่แคร์
ไม่แคร์ไม่แคร์แบบไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องแคร์ผู้เล่นผู้เล่น
สองแสนวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
คุณเอ็มยอนมาแฟนฉันหนึ่งคืน
เออ
ใส่ชุดว่ายน้ำแฟนไม่ว่านะ
เออจัดไป แฟนไม่มีมีแต่ผัว
เนี่ย ไม่ว่าเลยไม่ว่าเลยน้ำลายไหลแล้ว แซวเล่นนะแซวเล่นนะครับ
เราจะมาคุยตรงนี้ต่อเออเราก็จะคุยเล่นกัน
อ๋อบนเตียง ขนใครร่วง
ไม่ใช่ของพี่แน่นอนของพี่ไม่เหลือแล้วพี่บวชไปแล้ว
แม่จ๋านอนเลยไหมจ๋า
<laughs> เข้าเรื่องค่ะแจ็คเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นแจ็คคุ้มพระรามรัชดาบ้างแจ็คโพไซดอนบ้างชอบเหรอจริงๆแล้วนะ
ก็ตามรอยคุณหม่ำอ่ะคุณหม่ำเชียงรายแหละผม
เอ้ย แต่เขาก็ไปที่เดียวนะของแกไปหลายที่นะ
มีที่อื่นแต่พูดไม่ได้
เอ้ย
แล้วเนี่ยหม่ำดูนะโอ้ยกับแม่เริ่มแล้วไอ้สัตว์ โอ้แต่นี่ดีนะเนี่ยมุมเนี้ย
ตอบคำถามกูก่อน
อ๋อครับพี่
ที่ถามว่าจริงไหมที่คนก็ชอบพูดว่าแบบเฮ้ยแจ็คคุ้มพระรามแจ็ครัชดาแจ็คโพไซดอนเนี่ยชอบเที่ยวเหรอ
แต่ก่อนจะมีแบบว่าผู้ใหญ่พาไปแล้วก็ก็เริ่มแบบติดใจแล้วก็มีไปไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่มันเป็นเรื่องปกติครับที่แบบว่าพอผมโตขึ้นอ่ะผมก็จะคิดในมุมแบบผมก็ไม่ชอบตอแหลคนดูอ่ะการสร้างภาพของผมให้มันดูโกหกคนมันมันมันได้อะไรก็ก็ตอบไปความจริงแม่งเลยแล้วกันก็เคยไปแล้วก็แบบผมก็มีไปกับหลายๆคนมีไปกับตลกที่แบบชอบกินส้มตำอ่ะ
อืม เออ เดี๋ยวพ่อ เจอเดี๋ยวพ่อกูแน่ๆเลย
เคยพูดเล่นคุยงานเสร็จมันก็โล่งอะนะ
เราก็รู้กันทุกคนนะนะ
หน่อยไหมถ้าแฟนคุณไปถ้าวันหนึ่ง
คือถ้ามันเป็นเรื่องอดีตอะไม่นอยแต่ถ้าตอนเนี้ยนอยอ่ะถ้าพูดในมุมมองผู้หญิงนะเว้ยคนอื่นเขาอาจจะรับได้
โทรเลยไหมโทรวิดีโอหาหาผัวเลย
ลูกกูนอนอยู่
สามีอ๋อโอเคอ่ะสมมติสามีพี่เอ็มอ่ะมีน้อยกลับไปเที่ยวให้เลือกเมียไหนบ้างกัน
ไม่เลือกไม่ได้หรอวะพี่เข้าใจนะเว้ยแต่ว่าในมุมมองของผู้หญิงนะคือที่พี่ไม่อยากให้ไปอย่างเงี้ยมันเหมือนนอกกายและพี่มีความรู้สึกว่านอกกายมันคือจุดเริ่มต้นของการนอกใจเว้ย
เออ อืม มันไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา
อ่ะแล้วสลับกันพี่ไปเที่ยวบาร์โฮสเอากับผู้ชายมั่ง
เออเว้ยเออก็
หมายถึงว่าพี่แค่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เว้ยสำหรับผู้หญิงผู้ชายจะมาบอกว่าเฮ้ยผู้ชายมีความต้องการเหมือนกันผู้หญิงก็มีความต้องการเหมือนกันเว้ยผู้หญิงก็อาจจะอยากได้ความตื่นเต้นที่ไม่ใช่กับกับแฟนคนเดียวเหมือนกันแต่เขาไม่ทำเพราะอะไรเพราะเขาซื่อสัตย์ไง
อ๋อ
อืมอืม
จังหวะเมื่อกี้เหมือนแม่มดมาก ใช่เลยอ่ะคุณแม่ย้ายขึ้น
คุณค่ะ คุณค่ะ
โอ้เป็นเรื่องแล้ว ไม่มองหน้าแล้ว
ที่พ่อกับแม่พี่อ่ะรู้ว่าแถวแถวบ้านพี่อ่ะโรงแรมที่ไหนดีเพราะอะไรไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
อายมากพ่อกับแม่พี่ชอบทะเลาะกัน
แล้ว
หนีพระตะเป็นหนังอินเดียเว้ยคนนึงหนีไปนอนโรงแรมนึงหนีก็รู้อยู่ดีว่าอยู่ไหนทำเป็นโทรมาบอกว่าให้ลูกน้องเอาของไปให้ที่นี่นะ
อ่าหนีหนีหนี อ่า เออเออ อย่างพ่อไปเนี่ยพ่อไปนอนคนเดียวจริงไหม
อันเนี้ยก็ต้องดูแต่พ่อเขาไม่มาที่นี่เพราะว่าพ่อเขารู้ว่าแม่เช็คได้เออ
ผมพ่อก็จะไปที่อื่น
ใช่ไปที่อื่นแถวๆเนี้ยแหละ
ไปคนเดียวแหละ
เออไปคนเดียวแหละ
กูว่ากูโดนแน่เลยเทป ไอ้เรื่องเชียงรายเนี่ยมันเป็นมุกหรือว่าเป็นเรื่องจริงเอาความจริงเลย
พี่ว่ามันเป็นเรื่องจริงง่ายๆเลยตลกเวลาเขาอำกันอะแม่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันคือเรื่องจริงที่เอามาอำกัน
อ๋ออำให้ไอ้ไอ้นั่นหน้าเหวอให้รู้ว่าไอ้สัตว์เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเหี้ยอะไร
เออ แต่คือแบบเรื่องเชียงรายมันคือพี่ก็อยู่ในเหตุการณ์ไหมคือพี่ยังเด็กเกินกว่าที่พี่จะรู้ว่ามันคืออะไรรู้แค่ว่าแม่พี่ให้พี่โทรหาผู้หญิงคนนั้น
แล้วเขาว่าไงฝั่งนั้น
แล้วตอนนั้นพี่ประมาณแปดขวบเองแปด
เออ
เขาก็เหมือนอึ้งๆอ่ะเขาก็ตกใจอ่ะเนอะว่าแบบลูกเขาเลยนะโทรมา
อืม อืม อืมอืมแต่ตอนนี้ก็จบแล้วแต่เขาก็เลยเอามาอำกันแล้วเรื่องซื้อบ้านนี่จริงไหม
เฮ้ยนี่ไม่รู้แหละแกถามมากๆแม่ฉันดูว่าแม่ฉันทะเลาะกับพ่อฉันนะ
โอเคโอเค
พี่อาจจะบอกว่าเรื่องพวกเนี้ยสำหรับผู้หญิงอะเซนซิทีฟมาก
ยังไงอ่ะ
แกทำอยู่ในวงการมาอย่างเงี้ยเวลาแกชอบอำคนอื่นอะอำเรื่องผู้ยงผู้หญิงกับเพื่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าร้อยทั้งร้อยผู้หญิงทุกคนไม่คิดไม่คิดแม่งกลับบ้านคิด
คิดก็อย่างนี้
เอาไปพูดอย่างที่เราพูด
ก็อย่างนิกกี้เพื่อนผมอะนิกกี้เพื่อนผมผมอำผมอำจนแบบผมก็โดนด่าอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจนะ
เออ น้องก้อยเหรอ
ใช่ผมอำจนแบบว่าผมก็เลยบอกกับนิกกี้ว่าเพื่อนผมไม่เล่นเวนั้นแล้วเพื่อนอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยไอเราไม่รู้ไงเราก็เลยแบบเออเออโอเคก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยโอเคไม่ไม่อำเรื่องนั้นแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราผิดไหมผิดแต่ประเด็นคือเราไม่รู้ไงเรามองแค่ว่ามันเป็นมุกที่ที่เขาอำกันพอนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราก็โอเคมันไม่อำดีกว่าไม่กล้าเล่นไม่อะไรเงี้ยครับ
อืม อำแค่ครั้งแรกไม่เท่าไหร่หรอกสองครั้งสามครั้งก็แล้วเริ่มแหละอะไรวะจริงป่าวะผู้หญิงคนเนี้ย
อืมอืมอืม ให้แฟนไปเที่ยวป่ะหรือไม่
อยากได้แบบไหนอะบอกบอกแฟนดิ
นี่อยากได้แบบไหนเลย
เอ อเฮ้ยแต่เรื่องจริงคือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซูม
พี่จะพูดในมุมมองที่แบบคนที่เขาแต่งงานกันแล้วพอมันเป็นชีวิตคู่ปุ๊บเนี่ยแล้วยิ่งมีลูกอะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่พ่อแม่รักกันเว้ยพอเรามีลูกแล้วหลายๆคู่เขาจะแบบหลุดโฟกัสไปแบบไปสนใจลูกแล้วก็ไม่สนใจแบบผัวไม่สนใจเมียตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าละเลยกันกลายเป็นว่าเสาหลักของครอบครัวแม่งล้ม
เออจริง
พอล้มปุ๊บครอบครัวพังหมดเลยพี่กับสามีพี่อะคิดกันมาเสมอว่าเราต้องรักกันให้มากพอก่อนเพราะว่าลูกเราอะเกิดมาจากความรักถ้าพ่อแม่ไม่ไม่รักกันพ่อแม่ไม่ใส่ใจไม่อะไรกันลูกจะสัมผัสถึงความรักได้ยังไงวะ
โอ้ พอฟังนี้ก็ปงนะแบบปงหมายถึงแบบทำให้ผมรู้ว่าเออมันจริงไหมคือ
อืม
part ในครอบครัวเรายังไม่ได้มีแบบแบบพี่เอ็มไง พอมาฟังปุ๊บเออมันก็จริงว่ะทำตามพี่ดีกว่าแล้วก็ไม่ยุ่งไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปแซวไปอะไรกับพิตตี้อะไรมาใกล้ๆผมก็ไม่ยุ่งไม่แตะเลย
อืม น้องขาพี่ขอน้ำหน่อยอะค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย โอ้ยพี่เอาน้ำเปล่าอะค่ะ แจ็คกิบให้หน่อยได้ไหม
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวตัว
ไหนมึงบอกว่ามึงไม่ใช่คนแบบนั้นไง
นี่น้ำไอ้น้ำหกล่องหรือว่าน้ำเปล่าฮะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าฮะ
เฮ้ยน้องน้องเขานวดได้
ได้ ปวดไหล่พอดีเลย
เพราะว่ายังไงแล้วมึงก็ไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วแจ็คพี่ดูก็รู้
ครับ ใช่พี่
เออ ไม่คิดอะไรเนอะ
ใหญ่กว่าหัวพี่เอ็มอีก <laughs> มีลายน้ำหม่ำยังลูก
เฮ้ย ติดต่อให้พ่อกูอีก มีสเปคในใจไหมสเปคผู้หญิงมองหน้าเขาเหรอ
คอมันมันเงยไม่ได้ไงเออ
อ๋อ คอตกหมอนคอตกหมอนมาพอดี
ใช่ปวดแต่ตรงเนี้ยแต่ตรงเนี้ย
เออก็เลยหันได้แค่นี้ฮะ
ออกไปไหม <laughs> ทั้งรายการแล้วกูรอแค่นี้เลย
ที่เป็นเตียง เออแต่สรุปแล้วตอบได้ยังว่าจริงๆแล้วเป็นคนแบบนี้ไหม
โอ้ย ไหม
ไหม หรือว่าเป็นแค่การแสดง
ถ้าเอาจริงการแสดงการแสดงใหญ่กว่าหัวพี่เอ็มอีกแต่ตรงเนี้ย
เออก็เลยหันได้แค่นี้ฮะ
การแสดง การแสดง
ว่างถ่ายรายการต่อไหม
ทำรายการใหม่
หนูชอบสเปคผู้ชายไง
ชอบคนตลกค่ะ
เอาดีๆชอบสเปคไหน
โอ้ ย
แบบเนี้ย
โอ้ย
อ่ะนั่งคุยดีมันกล้องนี่กล้องนี่นั่งนี่นั่งดีเออ
หนักนะ
ไม่หนักหรอก
หน้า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 อะไรแม่
เอ้ยมีความสุขจังเลย
คิดไม่ผิดเลยนะคะที่เลือกที่นี่แล้วก็คิดไม่ผิดที่ให้น้องเขามาช่วย entertain พี่แจ็คนะคะเพราะว่าเห็นช่วงนี้น้องแจ็คเขาดูเครียดเครียดใช่ไหม
อืม โอ้โหเหนื่อยงานมากทำ YouTube เยอะเดี๋ยวน้อยหน้าเดี๋ยวงอนอีกเดี๋ยวงอนอีก
เออ พี่เห็นน้องเขาเต็มแล้ววันนี้พี่ก็เลยใส่เสื้อยืดมาปกติพี่แต่งแบบนี้เลย
เอาดีๆ
จริง
ถอดเสื้อให้พี่เขาใส่ดิ
<laughs> พี่จะใส่เสื้อยืดอย่างนี้ข้างล่างพี่ไม่ใส่เกงในนะข้างล่างไม่อันนี้พร้อมเลย
เก่งจริงๆเก่งจริงๆกูแล้วเก่งจริงๆเฮ้ยเหนื่อยเว้ย
ทุกวันนี้แกทำอะไรมั่งแกเป็นดาราแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยปะ
ก็ทำ YouTube แหละไม่ไม่ไม่เชิงยูทูบเบอร์ครับพี่เอ็มเป็น way แบบว่า
อืม
ทำแบบรายการที่แบบในช่องของของเราเองครับใน YouTube เป็น way แบบที่เราชอบอ่ะ
เออ เออ เดี๋ยวกูโทรสั่งเอา เดี๋ยวพากูไปช้อปปิ้งแถวนี้หน่อยเนี่ยมาแล้วอารมณ์เสียเนี่ย
อ่ะที่รักชอบอะไรชอบอะไรทำไมชอบเดินแถวนี้
ของมันถูก
ที่เราชอบเราก็จะทำอะไรเงี้ย
ที่เราชอบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ฉีดวัคซีนยังเนี่ยกี่เข็มแล้ว
รอเข็มสามค่ะ
อันนี้เหมือนกลัวจริง
เฮ้ยแต่แกน่ากลัวจริง อ๋อแกอย่าเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรวะลืมเลยเออก็คือทำ YouTube แล้วแกมาไวมากเลยนะแกทำไปได้แป๊บเดียวแกทำบริษัทเลยอ่ะเออ
แป๊บเดียวผมไม่นานเลยผมพูดจริง
สี่ห้าเดือนเองเปล่าแกได้เปิดบริษัทใหม่แล้วว่ะ
ผมไม่ชอบอะไรนานๆผมแป๊บเดียวจริง
เปิดบริษัทเหรอ
ติดไหม
ไม่ติด
อืม
ติดอะไร
เห็นบอกเต้นเต้นเก่งมากเต้นเก่งไหม
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ
อ๋อเรียบร้อย
โอ้
ใช่ค่ะเรียบร้อย
มาหรออะไรนะ
มาร้อยก็เรียบ
โอ้โหเรียบร้อยมาอุ้ยเก่งจังเลย
อุ้ย เขาโชว์ความสามารถของเขา
นิดนึงได้ไหมลูก
ยั่วๆเหรอ
เออโยโย่โยอ่ะโยโยโยสมมติสมมติอ่ะ
ยืนยืนได้ไหม
งอ เฮ้ยแจ็คเอาหมอนปิดไว้เอาหมอนปิดไว้ดีแล้วเอาหมอนปิดไว้ดีแล้ว
ไม่หรอกแต่จริงๆพอพอคัดก็ก็จะไม่ยุ่งเนาะใช่ไหมพอไม่ได้ถ่ายนะใช่ป่ะเธอแต่นี้มันเป็นการแสดงไงเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงหมดเลย
อืม อ
เนี่ยื
มแต่พี่เห็นนะตอนตอนเห็นเขาปุ๊บขอเข้าห้องน้ำอ่ะพี่เข้าห้องน้ำต่อไงพื้นลื่นมาก
พื้นลื่นอะไรล่ะคุณนะฉี่แล้วกดไม่ลง <laughs> บางอย่างพอเล่นอะไรเวนี้เสร็จปุ๊บอะผมก็จะขอโทษเขานะ
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆมันมันเหมือนกับบางทีเราไม่รู้ว่าเขาไปเมาส์อะไรเราต่อแบบบางทีอาจจะแบบเฮ้ยโทษนะพี่แบบว่าที่โดนตัวหรืออะไรเงี้ยพอคัดปุ๊บอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมันดูไม่ดีอะก่อนเนี้ยอะ
อืม
อุ๊ย
อุ้ยนี่คือโกรธไหม
อุ๊ย
ไม่โกรธค่ะ
ไอ้มาเป็นการแสดง
อุ๊ยมึงบอกกูด้วย
แล้วอย่างพี่เอ็มเนี้ยถ้าถ้าแฟนมาเล่นเวอย่างงี้ได้ไหม
มันก็อาจจะมีบ้างแหละที่รู้สึก
เหรอ
เออ
ก็มันเป็นการแสดงลองให้มากับผมไหมล่ะ
เฮ้ยนางอยากมาด้วยนะ
เหรอ
บอกเรียกสองสาวมานางบอกหูถ่ายที่ไหนเนี่ยโอ้โหบานาน่า
คางชื่อแฟนพี่หน่อยให้พี่ก๊อฟหน่อยคาง
พี่พี่กอล์ฟค่ะพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟพี่กอล์ฟค่ะโอ้ยพี่กอล์ฟ
อุ้ยมีท่าด้วย แจ็คมีผลงานจะฝากไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกพี่เอ็มมามามุ่งทำ YouTube อะครับก็เป็นในช่องแจ็คแฟนฉันใน YouTube นะครับแล้วก็ฝากผลงานที่แบบปีหน้าแบบตั้งใจทำมากๆเลยอยากให้แบบติดตามก็คือเป็นเพลงสะบัดขุยเพราะผมน่าจะมีรังแคเยอะที่หัว
ถ้าบนหัวมีรังแคอ่ะข้างล่างมีรังแคด้วยป่ะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเป็นเป็นขุยอะ
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสั่งใช่ไหมอ๋อ
เป็นเพลงแบบโปรเจกต์พิเศษเลยคือแบบสำคัญมากๆก็คือเป็นเพลงเร็วเพลงแรกของผมร้องกับแวนโก้กับแจ๊สชวนชื่นแล้วก็ปีหน้าก็จะมีรายการแบบ ของของดารานะครับผมแล้วก็มีแบบว่าละคร
อืม
แล้วก็อาจจะมีหนังอะไรเงี้ยฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นผู้กำกับกับคุณพ่อพี่
แล้ว พอพี่
เรื่องแดงพระโขนงนะครับผมก็อยากให้ติดตามกันนะฮะเป็นเรื่องที่แบบเราทำแบบตั้งใจมากๆนะครับผม
และเอ็มก็หวังนะคะว่า อี พี นี้จะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของแจ็คนะคะว่าแจ็คเขาเป็นคนที่แบบน่ารักไม่ใช่คนที่หื่นกามเหมือนที่แบบคนอื่นรู้มานะแล้วไอสิ่งที่เห็นในทีวีเนี่ยเป็นการแสดงทั้งนั้นเลยเนาะแจ็คเนาะ
ใช่
<laughs> วันนี้นะคะรายการอีหยังแว่ขอไปก่อนนะคะแต่ก่อนไปเราต้องขอขอบคุณโรงแรม Banana State ก่อนนะคะอันนี้อันนี้เขาเข้ามุงไปแล้วไปเที่ยวป่าเข้าเต็นท์ไปแล้วนะคะไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว